สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาเม้าท์มอยนะคะ อัปเดตข่าวข่าววงการบันเทิงของจีนกันค่ะ ใน episode นี้ก็ถึงคิวของจวี่จิงอี้แล้วนะคะ ซึ่งก็เป็นดาราอีกท่านหนึ่ง ซึ่งคนไทยก็รักแล้วก็ชอบเธอมาตั้งนานแล้วเนาะเพราะว่าเธอนั้นเข้ามาในสายไอดอลก่อนนะคะแหมร้องเต้นน่ารักคิกขุในสมัยที่แบบชอบชอบกันแบบคิกขุแบบทีมเกาหลีอะไรเงี้ยจะชอบแบบนั้นนะคะ ทีนี้จวี่จิงอี้นั้นเข้าสู่วงการละครมาตั้งนานแล้วล่ะค่ะ ก็เธอก็เข้าสู่วงการตั้งแต่ที่แบบเรียกได้ว่าเริ่มเริ่มเป็นสาวก็เข้าแล้วนะคะ ก็สำหรับในตอนนี้พอยิ่งออกจากไอตัวที่เป็นเอเจนซี่เดิมแล้วอ่ะก็มีความรู้สึกว่าเธอสวยขึ้นมากเลยนะคะ อาจจะเป็นที่แบบการเปลี่ยนลุคในการแต่งหน้าด้วย แต่ก่อนค่อนข้างจะมีความเป็นแต่งแบบอินฟลูเอนเซอร์เยอะนิดนึงนะคะ ก็เลยจะดูแปลกๆ แต่ก็ยังคงความน่ารัก แต่ตอนนี้โตขึ้นแล้วนะคะ ก็สาวสะพรั่งก็เปลี่ยนการแต่งหน้านะคะ แล้วก็บางทีก็เปลี่ยนลุคของเส้นผมด้วย ก็ทำให้แบบสวยแบบขึ้นมากเลยนะคะแอดวานคิดว่าเธอสวยขึ้นมากเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเรามาอัปเดตส่วนที่เป็นซีรีส์ใหม่นะคะของจวี่จิงอี้กันดีกว่านะคะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยเนาะเปิดกล้องถ่ายทำไปหลายจ้านนะเพื่อนๆน่าดูมากเลยนะคะ เรื่องนี้มีทั้งหมด 30 ตอนแล้วก็เป็นโปรเจกต์ใหญ่ด้วยนะคะ คือร่วมมือกัน 2 แพลตฟอร์มก็คือทาง iQIYI แล้วก็ Tencent Video ค่ะ พระเอกเองนะคะ พระเอกของจูจิงอี้ในเรื่องนี้ก็หล่อมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือคุณจางอิ่นหลงนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะคะ บริษัทเก่าเนาะบริษัทเอเจนซี่เก่าของจูจิงอี้นั้นซือบ้านะคะก็จบไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อาชีพนักแสดงของจูจิงอี้นั้นก็ตอนนี้แบบมีความรู้สึกว่าบทที่ได้รับใหม่ๆนะคะที่จูจิงอี้ตัดสินใจรับเนี่ยคือมันเป็นบทที่น่าดูทั้งนั้นเลยนะคะ <laughs> ก็ฉีกแหวกแนวไปจากแบบตอนที่อยู่กับเอเจนซี่นะแอดวานคิดว่าซึ่งมันเป็นการนำมาซึ่งความก้าวหน้านะคะการพัฒนาครั้งสำคัญของจูจิงอี้เลยล่ะค่ะแล้วก็เราจะได้เห็นถึงการปรับปรุงนะคะทรัพยากรแล้วก็ลุคของเธอให้ดูสดใสมากยิ่งขึ้น แล้วก็ต้อนรับความเป็นสาวสะพรั่งเลยนะคะ แล้วก็การปรากฏตัวของเธอในงานอีเวนต์ไม่ว่าจะเป็น ไลฟ์หรือว่าเป็นออฟไลน์อะไรแบบนี้ก็ล้วนแต่สวยงาม แล้วก็เป็นที่จดจำค่ะ ทีนี้เราก็มีละครเนาะของจูจิงอี้หลายเรื่องเลยนะคะ ที่ได้ถ่ายทำเสร็จแล้วเป็นสต็อกไว้อย่างน้อยก็2เรื่องด้วยกันนะคะ ก็ถือได้ว่ารอออกอากาศ แล้วก็ยังมีอีกหลาย ๆ เรื่องเลยนะคะ ประมาณรวมทั้งหมดตอนนี้ก็ประมาณ 5 โปรเจกต์ด้วยกัน ก็ดีใจกับจีจิงอี้มาก ๆ เลยค่ะ ก็ถือได้ว่ามีเขาเรียกว่ามีแท่นนะคะ ยืนอยู่ในวงการบันเทิงอย่าง สบายๆแล้วนะคะ ก็เป็นนางเอกอีกคนหนึ่งซึ่งผู้กำกับก็นิยมที่จะแบบใช้บริการนำมาแสดงซีรีส์นั่นเองค่ะสำหรับเรื่องใหม่นะคะ เรื่องหลายจ้านเนี่ยค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากอ่านนวนิยายต้นฉบับนะคะ ไม่รู้มีแปลเป็นไทยไหม แต่ถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษเนาะไปหาอ่านที่ Let's Fight นะคะสำหรับชื่อเรื่องภาษาอังกฤษ ซึ่งดัดแปลงมาจากนวนิยายนะคะของคุณจิวลู่เฟยเซียงค่ะ ผู้กำกับนะคะได้คุณเจ้าอี้หลงมาเป็นผู้กำกับ ซึ่งเขาเคยกำกับเรื่องดารารักนิรันดร์ซึ่งมีคุณวี่สุซินนะคะกับคุณติ่งวี่ซีแสดงเรื่องนั้นก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็บอกแล้วโปรเจกต์นี้โปรเจกต์ใหญ่นะคะ เพราะว่าเป็นการร่วมมือกันของไอชีอีแล้วก็ทาง Tencent Video ค่ะ ในวันเปิดกล้องก็มีภาพแล้วก็มีนักข่าวไปกันเต็มเลยนะคะ ก็บอกได้เลยว่าเป็นโปรเจกต์ที่มีคนสนใจเยอะมากๆเลยล่ะค่ะ มาพูดถึงความหล่อของพระเอกกันบ้างนะคะ คุณจางอิ่นหลงค่ะ ในเรื่องที่เพิ่งจบไปเนาะสื่อรักปีศาจจิ้งจอกนะคะ เขาก็เป็นหวังเฉวียนหงเย่ที่ถูกจับตามองเป็นอย่างมากเลยค่ะ การจัดแต่งทรงผมนะคะ ในเครื่องแต่งกายโบราณที่เป็นซีรีส์แบบนี้ก็ถือได้ว่าเด่นสะดุดตาเหมาะกับเขามากเลยนะคะหล่อเนาะทรงผมของเขาเต็มไปด้วยอารมณ์ของความเป็นพระเอกแบบจีน costume โบราณ แล้วก็ภาพลักษณ์ของเขาหลังจาก fitting ในเรื่องนี้แล้วนะคะ ก็ดูว่าให้บรรยากาศที่เปลี่ยนไปจากซีรีส์จีนเรื่องก่อนๆที่เขาเคยถ่ายทำแล้วก็ on air ออกมานั่นเองนะคะ ก็จริงๆตอนแรกแทบจะจำไม่ได้เลย โอ้นี่คือจางอิ่นหลงเหรออะไรแบบเนี้ย เพราะว่าแบบ look ดีมากเลยนะคะ แล้วก็ทรงผมก็เหมาะกับจางอิ่นหลงมาก นึกว่าเขาจะเล่นเป็นเทพซะอีกนะคะ ก็เรียกได้ว่าคงความหล่อเหลาเอาไว้นั่นเองค่ะ บรรยากาศนะคะที่เกิดขึ้นก็คือในวันเปิดกล้องก็จะมีแบบผู้คนไปเยอะแล้วก็บอกว่าเรื่องนี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะ มีทั้งจูจิงอี้ มีทั้งจางอิ่นหลง แล้วก็ทีมงานเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะ ดูดี ดูสวยงาม ดูแบบมีการจัดเตรียมการที่ดีค่ะการวางเค้าโครงเรื่องของเรื่องนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องราวที่ผสมผสานกันหลายอารมณ์มากๆเลยค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะ มันเป็นเซียนเสียเพื่อนๆ เรื่องราวก็จะอยู่ที่เผ่าพันธุ์มนุษย์ เผ่าพันธุ์ปีศาจ เผ่าพันธุ์เซียนนะคะ แล้วในเรื่องนี้หลายจ้านก็จะเหมือนกับเป็นเรื่องสมมุติที่อยู่ในดินแดนแห่งหนึ่ง ซึ่งทุกเผ่าพันธุ์อยู่รวมกันได้นั่นก็คือมีทั้งเผ่าพันธุ์ปีศาจ เผ่าพันธุ์มนุษย์ แล้วก็เผ่าพันธุ์เซียน อยู่รวมกันเลยเพื่อนๆ จากนั้นนะคะ ด้วยรูปร่างพิเศษ แล้วก็วิธีการฝึกฝนที่มันไม่เหมือนกันของพวกเขานั่นแหละ ถึงจะแยกได้ว่าอันไหนเป็นปีศาจ อันไหนเป็นเซียน ส่วนมนุษย์นั้นจะเป็นเผ่าพันธุ์กลางๆนะคะ พวกเขาก็สามารถจะเลือกได้ด้วยว่าจะแบบฝึกฝนแบบบ่มเพาะไปทางเต๋าคือไปเป็นเซียน หรือว่าจะบ่มเพาะเพื่อจะไปเป็นปีศาจนะคะ ก็ถือได้ว่า ก็ถือได้ว่าเป็นแนวเซียนเซียแบบที่พวกเราก็จะได้คือได้เห็นในเรื่องอื่นๆมาแล้ว แต่ว่าเรื่องนี้ก็จะมีความแปลกแตกต่างไปด้วยนั่นเองค่ะ ทีนี้มีเผ่าเผ่าหนึ่งชื่อว่าเผ่าเผิงไหล ซึ่งต้องการจะยึดการฝึกฝนของคนอื่น เพื่อเอามาเป็นของตัวเองนะคะจะได้ตัวเองจะได้เพิ่มมากขึ้น ก็คือเผ่าเผิงไหลนั้นดูดเอาอย่างเดียว ไม่บำเพ็ญใช้วิชาดูดดูดดูดเนี่ยเพื่อนๆเข้าใจเนาะในที่สุดเนี่ยพวกเขานะคะการทำแบบนี้ก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นการคุกคามสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ก็คือไม่ยอมบ่มเพาะเอง แต่ว่าอยากได้ของใครเนาะก็ไปดูดเอามา เพราะฉะนั้นพวกเขาก็เลยถูกปิดผนึกไว้นะคะ โดยผู้ที่เป็นเซียนที่แข็งแกร่งคนหนึ่ง แล้วพอ ถูกปิดผนึกเอาไว้แล้วเนี่ยนะคะ เวลาก็ผ่านไปผ่านไปเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งนะคะอาไตอาไตคือการเปิดตัวของจูจิงอี้ในนิยายขึ้นมาในแบบบทนางเอกนะคะ ซึ่งเปิดตัวมาเป็นขอทานตัวน้อยค่ะ ซึ่งถูกขับไล่ออกจากนะคะออกจากไอ้เผิงไหลมาอีกทีหนึ่ง ต่อมาเนี่ยนางเอกของเราเนาะก็ด้วยความลำบากลำบนแต่ก็บังเอิญไปเจอนะคะสำนักเซียนสำนักหนึ่ง ก็เลยอยากจะบ่มเพาะก็เข้าไปสมัครนะคะที่สำนักเซียนหลิงนี่ จากนั้นก็กลายเป็นศิษย์ของเสี่ยวอี้หาน ผู้เป็นอมตะ แต่ว่าเป็นอมตะที่มีความชิลสุดๆ จนใช้คำชาวบ้านเรียกว่าขี้เกียจได้นะคะ คือเซียนที่ดูภายนอกแล้วชิลมากๆ ก็จะเรียกได้ว่าขี้เกียจนั่นเองค่ะ ซึ่งก็คือพระเอกของพวกเรานะคะ นางเอกมาเป็นศิษย์ของพระเอก ทีนี้แม้ว่าเซียวอี้หานนั้นจะไม่ได้สอนนางอย่างเคร่งครัดนะคะ แต่ว่าอาไตเนี่ยเป็นเด็กสาวที่ไม่เกียจคร้านเหมือนอาจารย์ค่ะ นางก็ฝึกฝนอย่างหนักและในที่สุดนะก็เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จอย่างน่าประทับใจในสำนักเซียนหลิงนี้นะคะ อย่างไรก็ตามพอเรื่องราวมันพัฒนาขึ้นไปเนี่ยพระเอกของพวกเราเกิดทรยศนะคะทรยศต่ออาจารย์ของเขาที่สำนักเซียน แล้วก็ไปพยายามนะคะที่จะเปิดผลึกตาประทับของเผ่าเผิงหลายออกมา แล้วก็ช่วยพี่ชายของเขาติดอยู่ในผลึกนั้นด้วย นี่ก็เป็นเหตุผลที่พระเอกของพวกเราก็รอเวลาที่ จะไปทำลายไอ้ผนึกนั่นนะคะ ซึ่งการทำอย่างนี้เนี่ยของพระเอกก็ทำให้นางเอกซึ่งเป็นลูกศิษย์เนี่ยอาไตเนี่ยคือโกรธมากเลยค่ะ ก็ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างศิษย์กับอาจารย์ที่อาจารย์เองเนี่ยอาจารย์อย่างเซียวอี้หานไม่ค่อยได้สอนนางเอกเพื่อนๆนึกถึงอาจารย์ขี้เกียจได้ใช่ไหมนึกถึงท่านเทพซือหมิงอะไรก็ได้นะคะไม่ได้อยู่สอนศิษย์แต่อย่างไรก็ตามก็ได้การไหว้เป็นศิษย์เป็นอาจารย์กันมาก่อนนะคะทำให้ความสัมพันธ์ของศิษย์อาจารย์คู่นี้ก็ห่างเหินกันค่ะ จากนั้นนะคะการไล่ล่าก็เกิดขึ้นการไล่ล่าอันยาวนาน เพราะว่าพระเอกของพวกเรานั้นทำผิดไปเรียบร้อยคือทรยศต่อสำนักเซียนแล้วค่ะ ทีนี้อย่างไรก็ตามนะคะในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยในตอนที่ทะเลาะกันอยู่ต่อสู้กัน ก็ทำให้ไอ้ตัวผนึกอะค่ะมันถูกทำลายอย่างสิ้นเชิง โดยการในขณะที่ พระเอกกับนางเอกกำลังขัดขวางกันอยู่แล้วมันบังเอิญนะคะ นี่ก็เอาเป็นว่าพอเปิดขึ้นมาได้แล้วด่านเคราะห์ก็มาเพียบเลยค่ะ ประสบกับความยากลำบากสารพัดแต่อย่างไรก็ตามนะคะก็คือเผ่าเผิงไหลซึ่งถูกผนึกเอาไว้นั่นแหละกลายเป็นว่าพวกเขาเป็นแบบเขาเรียกอะไรมาช่วยอ่ะคอยมาช่วยพระเอกนางเอกที่สุดเลยนะคะในที่สุดนางเอกของเราก็เห็นว่าเอ้าเผิงไหลก็แบบเขาโดนใส่ร้ายว่าเป็นคนดีนี่ว่าอะไรเงี้ยเผ่านี้เนาะนางก็เลยละทิ้งอคติ แล้วก็ตัดสินใจทำงานร่วมกันกับพระเอกนะคะเพื่อที่จะเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนข้อกำหนดอะไรต่างๆของเผ่าเผิงไหลใหม่จะได้อยู่ในสังคมเนี่ยที่อยู่รวมกันได้ระหว่างปีศาจเซียนแล้วก็มนุษย์เนี่ยจะได้อยู่กันแบบมีความสุขเนาะด้วยความช่วยเหลือของทั้งสองคนนะคะรวมทั้งการร่วมมือของทั้งเซียนเอยแล้วก็ปีศาจเอยในที่สุดแล้วนะคะก็คือร่วมมือกันได้เพื่อนๆจะเป็น ซีรีส์แนวเทพเซียนที่ทั้ง3เผ่าเนี่ยในที่สุดแล้วนะก็อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขแก้ไขนะคะความเกลียดชังพันปีเลยระหว่าง3เผ่าพันธุ์ได้สำเร็จค่ะจากนั้นนะคะก็เกิดการล้างไขกระดูกให้สะอาดก็คือไขกระดูกก็คือการสร้าง เวลาบ่มเพาะเนาะมันก็จะเก็บพลังจิตวิญญาณเอาไว้ในร่างเพราะฉะนั้นท่านใดที่มีกระดูกเซียนสร้างจนบ่มเพาะจนมีกระดูกเซียนหรือว่ามีกระดูกเซียนมาตั้งแต่เกิดแล้วก็ถือว่าดีแต่ว่าถ้ามีกระดูกเซียนแล้วโดนปนเปื้อนด้วย พักมารด้วยพลังมารดำๆอะไรเงี้ยก็คือจะต้องมีการล้างไขกระดูกให้สะอาดเหมือนกันทางมารก็ทางปีศาจก็ล้างได้นะคะทางปีศาจก็คือเขามีกระดูกแบบ กระดูกมารมาก่อนจากนั้นก็คือล้างมันอาจจะมีเซียนเข้ามาปนเขาอยากจะอยู่คงแบบให้เป็นปีศาจอยู่เขาก็ต้องล้างไขกระดูกให้สะอาดคือเป็นปีศาจทั้งแท่งอะไรแบบนี้คือได้หมดเลยได้ทั้งสองฝั่งค่ะเพราะว่าในเทพเซียนเรื่องนี้นะคะเขาจะอยู่รวมกันได้ทั้ง3เผ่าพันธุ์เลยทีนี้เอาเป็นว่านะคะเรื่องนี้เราก็ต้องมาดูว่าการสร้างนะคะการสร้างบทละครขึ้นมานั้นจะสร้างไปประมาณไหนแต่เรื่องนี้มันต้องจบดี happy มากเพื่อนๆเพราะว่าทั้ง3เผ่าพันธุ์นั้นเขาอยู่ด้วยกันอย่างดีพระเอกกับนางเอกนั้นบรรลุนะคะบรรลุภารกิจนั่นเองค่ะก็คาดว่าเรื่องนี้นะคะก็น่า จะประสบความสำเร็จได้เนาะถ้าบทละครไม่น่าเบื่อมากจนเกินไปเพราะว่าความเป็นเทพเซียนเนี่ย มันมีบางจุดที่มันเหมือนกันทุกเรื่องแล้วก็มีบางจุดที่สามารถจะทำให้เกิดความแปลกใหม่ได้เช่นเดียวกันนะคะก็ขอให้เรื่องนี้เนาะเราก็รอดูแล้วกันแล้วก็ ขอให้เรื่องนี้ประสบความสำเร็จนะคะรอดูได้ที่ทาง iQIYI แล้วก็ที่ทางด้านของTencent Video ในเมืองไทยก็ VTV Thailand นะคะทีนี้เรามาดูลุคนะคะลุคของจูจิงอี้กันค่ะล่าสุดเนาะเป็นลุคเมื่อต้นเดือนเลยนะคะประมาณวันที่1ที่2กรกฎาคมนะคะจูจิงอี้เขาแบบมีการถ่ายเซตของแฟชั่นขึ้นมาค่ะแล้วก็มี รูปนะคะปรากฏอยู่บนแพลตฟอร์มอินเทอร์เน็ตนะคะ ชาวอินเทอร์เน็ตเองก็ชื่นชมอย่างล้นหลามเลยค่ะ เพราะว่าลุคของเธอดูสวยแล้วก็ดูเฟี้ยวมากเลยนะคะ ผมสีดำนั้นตอนนี้ใส่ไฮไลท์ซึ่งเป็นสีแดงสดเข้าไปด้วย เวลาที่ถ่ายภาพออกมาเนาะมันก็เหมือนกับมีแฟลชที่เป็นประกายแดงเหมือนขนนกฟีนิกซ์เลยนะคะ ก็ชาวเน็ตเขาก็บอกว่าสวยน่าทึ่งมากเลยค่ะ แล้วนอกจากการใช้ประกายแดงกับผมสีดำขลับของตัวของจูจิงอี้เองแล้วนะคะ ทรงผมเองก็ไม่ได้ธรรมดาแบบชิลๆค่ะ ก็มี layer ด้วยอะไรด้วยนะคะ แล้วก็ภาพลักษณ์ที่ออกมาก็ดูเหมือนมีความแบบเคร่งขรึมนะคะ เป็นสาวมากยิ่งขึ้น ซึ่งณเรื่องนี้แบบบอกได้เลยชาวเน็ตชอบลุคนี้มากๆเลยนะคะ บางคนถึงกับพูดว่าเอ๊ะหรือว่าตอนนี้จูจิงอี้กำลังเตรียมตัวสำหรับบทบาทใหม่เนาะเรื่องแบบซีรีส์เรื่องถัดไปอาจจะเป็นแบบซีรีส์แนวปัจจุบันหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ จากนั้นก็มีการพูดถึงไฮไลท์เนาะของจูจิงอี้ท่า pose แล้วก็การใช้ prop บางอย่างอย่างเช่นหมวกไอสไตล์หมวกเบอเร่ที่เห็นในเซตของการถ่ายแฟชั่นเนี่ยนะคะ ซึ่งมันเป็นสีดำเนาะก็ทำให้ prop ดี เพราะว่า prop เป็นสีดำมาตัดกับประกายผมสีแดงของจูจิงอี้นั่นเองค่ะ ก็ทำให้วงการแฟชั่นเองนะคะเหล่าบรรดาบล็อกเกอร์ beauty blogger หลายๆ คนก็ออกมาชื่นชอบลุคนี้ เพราะว่าก็เบื่อกับความงามแบบเดิมๆ เช่นเดียวกันเอาง่ายๆนะคะ ก็เดี๋ยวนี้ก็เป็นอย่างนี้แหละเพื่อนๆ ดีมีการพัฒนานะคะ แล้วก็อยู่ในวงการบันเทิงก็แสงสปอตไลท์อะไรต่างๆ ก็ต้องคอยส่องอยู่ตลอดเวลาค่ะ ก็ยินดีกับจูจิงอี้ด้วยนะคะ ตอนนี้เธอก็เรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็สามารถยืนหยัด ดาในตัวเองแล้วก็แสดงบุคลิกที่เป็นเอกลักษณ์ของเธอออกมาได้นะคะ เธอก็นักสู้คนหนึ่งนะคะสำหรับจูจิงอี้ก็มีจิตวิญญาณแห่งความกล้า ที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง แล้วก็แบบพยายามพัฒนาแล้วก็สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆนะคะ ซึ่งนี่ก็เป็นเสน่ห์เฉพาะตัวที่ดึงดูดแฟนๆนะคะให้อยู่กับเธอมาจนถึงวันนี้ค่ะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรารอดูนะคะจูจิงอี้ของพวกเราเนี่ยมีซีรีส์ทั้งที่ถ่ายสต็อกเอาไว้ แล้วก็บวกกับที่กำลังถ่ายทำด้วยนะคะ ทั้งหมด 5 เรื่องด้วยกันค่ะ เพราะฉะนั้นน่าจะได้ดูอย่างน้อยปีละ 1 หรือ 2 เรื่องนับจากนี้ไปนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ